วันนี้นะครับ เรียนออนไลน์ครั้งที่ สิบเจ็ด นะครับ วิชาวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ หัวข้อที่เราเรียนวันนี้นะครับ ก็คือปัจจัยที่มีผลต่อสภาพละลายได้ของสารนะครับ ตอนที่หนึ่ง เรามาดูว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อสภาพการละลายได้ของสารเนี่ยมันเป็นยังไงนะซึ่งเรารู้แล้วว่าสารแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีสภาพการละลายได้ที่แตกต่างกันไปนะครับขึ้นอยู่กับตัวทำละลายขึ้นอยู่กับอุณหภูมินะครับขึ้นอยู่กับส่วนต่างๆ เรามาดูว่าปัจจัยอะไรบ้างนะอ่ะ คราวนี้ครับชนิดของตัวละลายและตัวทำละลายส่งผลต่อสภาพละลายได้ของสารอย่างไร สารละลายมันมีอยู่สองอย่าง ก็คือตัวทำละลายกับตัวละลาย นะครับอ่ะถ้าครูบอกว่าน้ำเกลือ น้ำเกลือเป็นของเหลว ตัวละลายกับตัวทำละลายคือใคร เอาตัวละลายก่อน
เกลือ
เออ เกลือ เกลือเป็นตัวละลาย ส่วนน้ำเป็นอะไร
น้ำเป็นตัวทำละลาย
ทำละลาย ฉะนั้นต้องแยกให้ออกนะธันวาต้องแยกให้ออกนะ มีสองอย่างนะทำละลายกับละลาย ถูกละลายก็คือละลายนั่นแหละ โอเคไหมถูกละลายคือละลายนั่นแหละทำละลายก็คือตัวทำละลายนะครับ อ่ะ น้ำเกลือเป็นสารละลาย ซึ่งผสมกับน้ำกับเกลือ ซึ่งเรารู้แล้วว่าน้ำเกลือมันเป็นของเหลว ฉะนั้นเนี่ย ไอไอสถานะของสารสองสารที่เป็นของเหลวเนี่ยต้องเป็นตัวทำละลาย ซึ่งมันมีปริมาณมากกว่าด้วยนะครับ ที่เราเรียนไป อ่ะโอเคเนาะ คราวนี้เราจะมาดูครับว่าตัวละลายกับตัวทำละลายเนี่ยส่งผลต่อ สภาพการละลายได้ของสารไหมนะครับ อ่ะ มีวัสดุอุปกรณ์วันนี้ในการทำกิจกรรมนะครับ อ่ะเราไปดูครับ มีสารตัวแรกคือแมกนีเซียมซัลเฟต อันที่สองคือพิมเสน น้ำกลั่นนะครับ เอทานอล มีช้อนตักสารเบอร์สอง มีหลอดทดลองขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็กระบอกตวงนะ กระบอกตวงสารนะครับ อ่ะ การทำการทดลองครั้งนี้ครับ การละลายของแมกนีเซียมซัลเฟตจะเป็นตัวละลาย โอเคนะ ตัวนี้ทันนะ จะเป็นตัวละลาย ในน้ำ น้ำคือตัวทำละลาย มีปริมาณ ห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร มีปริมาณ ห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ อ่ะ ขั้นตอนนี้ ก็จะเริ่มทำการใส่น้ำลงไปก่อน ห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ เทน้ำจากบีเกอร์เนี่ยใส่ในกระบอกตวง เพื่อได้ปริมาณน้ำคือ ห้า ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ อ่ะ ใส่น้ำกลั่นลงไปนะครับ ใส่ในหลอดทดลองขนาดใหญ่ครับ ใส่เสร็จปั๊บเราก็ใส่สารละลายลงไปครับ สารละลายในนี้คืออะไรครับ แมกนีเซียมซัลเฟตลงไป เราเราอยากดูว่ามันจะละลายได้มากได้น้อยนะครับ อ่ะ ใส่ช้อนที่หนึ่งใส่ลงไปนะครับ อ่ะ ช้อนที่หนึ่งแล้วเขย่าเขย่าให้มันละลาย ครับ เขย่าเขย่าเขย่าเนาะตรงนี้นะเขย่า ช้อนที่สองใส่ลงไปแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ แล้วก็นับดู อันนี้หลอดทดลองที่หนึ่งนะ ใส่ลงไป ปึ๊บ อ่ะ ต่อมาครับ เขาบอกว่า แมกนีเซียมซัลเฟตเนี่ยละลายในน้ำได้ถึงห้าช้อนฉะนั้นเนี่ยในปริมาณน้ำห้าลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ย แมกนีเซียมซัลเฟตเนี่ยละลายน้ำได้มากสุดคือห้าช้อน นะมากสุดนะละลายได้มากสุดก็คือสภาพการละลายได้ของแมกนีเซียมซัลเฟตเนี่ยห้าช้อน ต่อมาครับการละลายของพิมเสน พิมเสนจะเป็นตัวละลาย ในน้ำซึ่งเป็นตัวทำละลายห้าลูกบาศก์เซนติเมตรเหมือนเดิม คราวนี้เขาเปลี่ยนสารจากอ่าจากอะไรนะเมื่อกี้
สารอะไรสาร
แมกนีเซียมซัลเฟต
อ่าจากแมกนีเซียมซัลเฟตกลายเป็นตัวพิมเสนคราวนี้เขาจะใช้พิมเสนในการละลายน้ำนะครับเหมือนเดิมเลยขั้นตอนเหมือนเดิมใส่น้ำลงไปห้าลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับจากกระบอกตวงก่อนเนาะแล้วก็ใส่ลงไปในหลอดทดลองที่สองนะครับแล้วก็ใส่พิมเสนลงไปนะครับผลปรากฏว่าเป็นยังไงใส่พิมเสนลงไปปุ๊บเหมือนเดิมเขย่าเขย่าเขย่าดูว่าสภาพละลายได้ของสารเป็นยังไงครับใส่ไปปั๊บ เขย่าเขย่าปุ๊บอ่ะ ช้อนเดียวก็ ไม่ละลายแล้วนะครับอ่ะเราก็จะเห็นว่าสภาพละลายได้ของสารทั้งสองในน้ำเนี่ยจะแตกต่างกันแมกนีเซียมซัลเฟตเนี่ยในน้ำลูกบาศก์ห้าเซนติเมตรเนี่ยละลายได้ถึงห้าช้อนนะครับส่วนพิมเสนละลายได้ น้อยกว่าหนึ่งช้อนน้อยกว่าหนึ่งช้อนนะเพราะว่าเขาใส่ไปหนึ่งช้อนมันก็ไม่ละลายแล้วฉะนั้นเนี่ยมันต้องน้อยกว่าหนึ่งมันต้องเล็กกว่ามันต้องน้อยกว่านี้ถึงจะละลายได้นะครับโอเคอันนี้คือ ละลายในน้ำโอเคไหม ใครเป็นตัวละลายใครเป็นตัวทำละลายตอนนี้ตัวละลายมีกี่มีกี่ตัวครับ
สอง
มีสองตัวคือแมกนีเซียมซัลเฟตกับพิมเสนส่วน
ตัว
ตัวทำละลายคือใครครับ
น้ำ
อ่าตัวทำละลายคือน้ำนะครับตัวทำละลายคือน้ำส่วนสองสารนั้นเป็นตัวละลายนะครับอ่ะต่อมาครับ
เอาเหรอ
การละลายของแมกนีเซียมซัลเฟตที่เป็นตัวละลายในเอทานอลที่เป็นตัวทำละลายห้าลูกบาศก์เซนติเมตรอ่ะคราวนี้เขาเปลี่ยนใครครับ
เปลี่ยนตัวทำละลาย
อ่าถูกต้องครับเปลี่ยนตัวทำละลายจากน้ำเป็นเอทานอลโอเคนะ
เอทานอล
อ่าจากน้ำเป็นเอทานอลในปริมาณเท่ากันเลยห้าลูกบาศก์เซนติเมตร ห้าลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับอ่ะเหมือนเดิมครับเราก็ตวงเอทานอลในหลอดตวงนะครับห้าลูกบาศก์เซนติเมตรเทลงไปในหลอดทดลองที่สามนะหลอดทดลองที่สามนะหนึ่งกับสองเราใส่น้ำไปแล้วแล้วก็ใส่อ่าแมกนีเซียมซัลเฟตแล้วก็พิมเสนคราวนี้เราจะทดลองในหลอดที่สามใส่เอทานอลลงไปนะครับห้าลูกบาศก์เซนติเมตรจากนั้นเราก็นำแมกนีเซียมซัลเฟตใส่ลงไป นะครับแล้วก็เขย่าเขย่าเหมือนเดิมนับช้อนว่าละลายได้มากสุดกี่ช้อน นะครับอ่ะก็จะได้หลอดที่สามนะครับ ผลปรากฏว่าแค่ช้อนเดียวครับก็ไม่สามารถละลายได้แล้วแสดงว่ามันต้องละลายได้น้อยกว่าหนึ่งช้อนนะครับ แมกนีเซียมซัลเฟตละลายใน อ่าเอทานอลห้าลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับได้น้อยกว่าหนึ่งช้อนนะครับ ต่อมาครับเหมือนกัน การละลายของพิมเสนครับที่เป็นตัวละลายจะทำจะละลายในตัวทำละลายก็คือเอทานอลห้าลูกบาศก์เซนติเมตร นะเมื่อกี้เราใส่แมกนีเซียมซัลเฟตไปแล้วแล้วก็เปลี่ยนเป็นพิมเสน นะครับอ่ะเหมือนเดิม ตวง เอทานอลห้าลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วใส่ลงไปในหลอดทดลองที่สี่ นะครับใส่ลงไปในหลอดทดลองที่สี่จากนั้นเราก็ใส่พิมเสนลงไปแล้วก็ทำการเขย่าเขย่าเขย่า ดูสภาพการละลายของมันนะครับใส่ไปเรื่อยหลอดที่หนึ่งหลอดที่สองหลอดที่สามใส่ไปเรื่อยจนครบนะครับถึงหลอดที่สิบแปด อ่ะถึงช้อนที่สิบแปดนะครับใส่ลงไปเรื่อย หนึ่งช้อนสองช้อนไปเรื่อยถึงช้อนที่สิบแปดนะครับอ่ะมันก็จะหมดสภาพการละลาย อ่ะผล จากตารางนะครับเราก็ได้ว่าถ้าเอทานอลเป็นตัวทำละลายนะครับแมกนีเซียมซัลเฟตกับพิมเสนจะละลายได้ ตามตารางนี้ นะครับแมกนีเซียมซัลเฟตเนี่ยจะละลายในเอทานอลมากสุดก็คือน้อยกว่าหนึ่งช้อน พิมเสนจะละลายมากสุดก็คือ สิบเจ็ดช้อน ช้อนที่สิบแปดเริ่มไม่ละลายแล้วอ่ะฉะนั้นเนี่ยจากสอง ตารางบันทึกผลจากสี่หลอดทดลองเมื่อกี้ เราจะได้ข้อสรุปว่ายังไงบ้าง อ่ะเรามาดู เราจะเห็นว่าชนิดของตัวละลายมีผลต่อสภาพละลายได้ของสารหรือไม่ทราบได้อย่างไรอ่า ลองตอบคุณหน่อยสิว่าชนิดของตัวละลาย เราตอบไปแล้วนะชนิดของตัวละลายมีกี่ชนิด เมื่อกี้มีกี่มีกี่ชนิด
สอง
อ่ามีสองชนิดนะชนิดของตัวละลายมีสองชนิด มีผลต่อสภาพละลายของสารได้ไหมครับ มีผลไหม แล้วก็ทราบได้อย่างไร
มี
อ่า ทราบได้ยังไงมีผลต่อสภาพละลายได้ของสารได้อย่างไรชนิดของตัวละลาย อ่ะสมมติว่าเราใช้น้ำเป็นตัวทำละลายใช่ไหม เราใช้น้ำเป็นตัวทำละลายฟังดีนะใช้น้ำเป็นตัวทำละลายแล้วเราเอาชนิด ของสารเนี่ยมีอยู่สองสารก็คือแมกนีเซียมซัลเฟตกับพิมเสนมาละลายในน้ำทั้งสองอย่างเนี้ยละลายได้ต่างกันไหม
ต่าง
ต่างกันต่างกันดูยังไง
ปริมาณที่เขาใส่เอ่อชั้นตัวละลายลงไปอ่ะ
อ่าใครละลายได้มากกว่ากันครับ
พิมพ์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 เสน
พิมเสน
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 พิมเสนเนี่ยใส่ไม่ถึงหนึ่งช้อนเนี่ยละลายไปแล้ว ไม่ละลายแล้วแต่แมกนีเซียมซัลเฟตใส่ห้าช้อน
อ๋ออ๋อ นะ
แมกนีเซียมปะ
เออต้องต้องใครครับต้องใคร
ตรง
แมกนีเซียม
เออต้อง
แมกนีเซียม
ซัลเฟต
แมกนีเซียมนะครับถ้าเราตอนนี้เราพูดถึงชนิดของตัวทำละลาย โอเคไหมตอนนี้เราพูดถึงชนิดของตัวทำละลายก็คือมีแมกนีเซียมซัลเฟตกับพิมเสน เอาไปละลายในน้ำครูถามว่าใครละลายได้มากกว่ากัน
แมกนีเซียมซัลเฟต
เออแมกนีเซียมซัลเฟตละลายได้มากกว่าเห็นไหม
แมกนีเซียมซัลเฟต
อ่านะครับแมกนีเซียมละลายได้มากกว่าเพราะว่ามันละลายได้มากถึงห้าช้อนในน้ำแต่ถ้าเอาพิมเสนไปละลายในน้ำหนึ่งช้อนยังไม่ละลายเลยเห็นไหมมันต้องน้อยกว่ากี่หนึ่งช้อนค่อยละลายโอเคไหมครับอ่ะฉะนั้นเนี่ยชนิดของตัวละลายมีผลต่อการ มีผลต่อสภาพการละลายไหม
มีมีครู
เออก็ต้องมีแน่นอนอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ยถ้าเราเอาถ้าเราอยากละลายอะไรสักอย่างเนี่ย ที่อยากละลายได้มากๆเนี่ยเราจะเลือกอะไรระหว่างแมกนีเซียมซัลเฟตกับพิมเสน
แมกนีเซียม
เออ
แมกนีเซียม
ซัล
เพราะแมกนีเซียมมันละลายได้มากไงเราก็ต้องเลือกสารที่มันละลายได้มากนะครับหรือว่าถ้าเราอยากเลือกสารที่มันละลายได้น้อยเราก็ต้องไปเลือกใครครับ เลือกพิมเสนอย่างเงี้ย
พิมเสน
พิมเสน
เออฉะนั้นเนี่ยชนิดของตัวละลายเนี่ย จึงมีผลต่อสภาพการละลายจากที่เราทดลองไปไงเห็นชัดเจนนะครับนะอ่ะ ตัวนี้ต่อไปนะ นี่ไงผลของตัวละลายที่มีต่อสภาพการละลายได้เห็นไหมครับนะในน้ำกลั่นนะเอาไปใส่น้ำกลั่นแต่ว่าละลายได้แตกต่างกันนะครับต่อมาครับครูถามต่อครับชนิดของตัวทำละลายมีผลต่อสภาพการละลายได้ของสารหรือไม่ครับชนิดของตัวทำละลายเมื่อกี้ชนิดของตัวละลายคราวนี้ครับตัวทำละลายตัวทำละลายมีอะไรบ้างครับตัวทำละลายมีอะไรบ้าง
น้ำกลั่น
น้ำ
น้ำกับ
ทำน้ำเอทานอล
เอทานอล
กับเอทานอลครูถามว่า มันมีผลต่อสภาพการละลายได้ของสารไหมครับ
เออ
มี
มี
มี ทราบได้อย่างไรครับ
ก็ดูจากการที่เราใส่ ตัวทำตัวตัวละลายลงไป
อ่าฮะ
ตัวทำละลาย
อ่ะเรามาเปรียบเทียบอย่างนี้ถ้าแมกนีเซียมใช่ไหมถ้าแมกนีเซียม กับแมกนีเซียมอันนี้โอเคไหม อันนึงใส่ในน้ำ อ่าอันนึงใส่ในเอทานอล ใครละลายได้มากกว่ากัน
น้ำน้ำ
ใส่แมกนีเซียมในไหนละลายได้มากกว่า
น้ำกลั่น
เออละลายได้มากกว่าก็คือน้ำเพราะมันละลายได้ถึงกี่ช้อนครับ
น้ำ
ห้า
ห้า
ห้าช้อน
ช้อน
ช้อน
เห็นไหมแต่ถ้าเราอยากรู้ว่าเอ้ยแมกนีเซียมมันละลายในอะไรได้น้อย มันละลายในไหนครับได้น้อย
เอทานอล
เอทานอล
อ่ามันละลายในเอทานอลได้น้อยฉะนั้นเนี่ย ชนิดของตัวทำละลายมีผลต่อสภาพการละลายไหมถ้าพิมเสน
มีครูมี
ถ้าพิมเสนอ่ะเอาพิมเสนเหมือนกันนะอ่ะพิมเสนเหมือนกัน พิมเสนหนึ่งไปละลายในน้ำ อีกพิมเสนหนึ่งไปละลายในเอทานอล ใครละลายได้มากกว่ากันครับ
พิมเสนพิมเสนเอ้ยไม่ใช่เอทานอล
อะไรเอ่ย ใครละลายได้มากกว่ากัน
เอทานอล
เออเอทานอลละลายได้
เอทานอลครู
ละลายได้มากกว่าตั้งสิบเจ็ดช้อน
สิบเจ็ด
เห็นไหมเข้าใจหรือยัง แต่ถ้าเอาพิมเสนไปละลายในน้ำครับละลายได้ไม่ถึงหนึ่งช้อนเลย
เออ โอ้ my god
อ่ะโอเคไหมฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากได้ ตัวทำละลายที่มันละลายได้น้อยๆเราก็ต้องเลือก น้ำกลั่นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราอยากได้ที่มันละลายพิมเสนได้มากๆก็ต้องไปเลือกเอทานอลในการละลาย ฉะนั้นคุณจึงถามว่าชนิดของตัวทำละลายเนี่ยมีผลต่อสภาพการละลายได้ของสารไหมครับ ชนิด
มี
มี
เออมีผลยังไงเห็นไหมถ้าเราเอาน้ำเนี่ยมันก็ละลายได้น้อยแต่ถ้าเราเอาเอทานอลเนี่ยมันจะละลายได้มากถ้าใช้พิมเสนเป็นตัวละลาย อ่ะอ่ะถูกว่าหัวหน้าทาเล็บสีแดงแป๊ดเลย
นะบอกไม่ได้ทา
ทาเล็บสีแดงแป๊ดเลยนะ <laughs> ครูถามว่าอ่ะเล็บเล็บของหัวหน้าเนี่ยสีแดงแป๊ดเนี่ยสีแดงแป๊ดเนี่ย หัวหน้าจะอ่า ใช้อะไรในการล้างออก ล้างเล็บสีแดงแดงแป๊ดออก
น้ำยาล้างเล็บแผ่นเช็ดเล็บ
อ่ะ ทำไมไม่ใช้น้ำอ่ะ
เอ้ามันไม่มีสารละลายออกอ่ะมันก็โอ้โห
อ่ะ
มันจะไม่สะอาดไอ้ยมันจะไม่ออก
มันออกไหมถ้าถ้าเราใช้น้ำออกไหมใช้ใช้น้ำออกไหม
ไม่ออก
ไม่ออก
ไม่ออกครู
อ่าใช้น้ำไม่ออกใช้อะไรถึงล้างถึงจะออก
เอาแอลแอลกอฮอล์
น้ำยาล้างเล็บ
อ่าพวกแอลกอฮอล์พวกน้ำน้ำยาล้างเล็บ อ่ะงั้นก็แสดงว่าน้ำกับน้ำยาล้างเล็บเนี่ยเป็นอะไรครับนักเรียนเป็นตัวอะไรในสารละลายตัวอะไร
น้ำยา ตัวตัวทำละลาย
เออเป็นตัวทำละลายถูกต้องครับท่านว่าน้ำกับน้ำยาล้างเล็บเนี่ยเป็นตัวทำละลาย แต่เราต้องเลือกว่าเราจะเลือกใช้ตัวทำละลายไหนถูกต้องไหมเพื่อให้สารที่อยู่มือเราเนี่ยมันออกสารที่อยู่มือเราจะเป็นตัวอะไรครับ
ยาทาเล็บ
ยาทาเล็บเป็นตัวอะไรในในสารละลาย
ตัวละลาย
อ่าเป็นตัวละลายครับเห็นไหมเป็นตัวละลาย ถ้าเราใช้น้ำในการละลายตัวละลาย ตัวละลายนี้จะออกไหม
ไม่ออก
ไม่ออกเพราะว่าเป็นน้ำแต่ถ้าเราใช้น้ำยาล้างเล็บครับอ่ามันก็จะเป็นไงครับ
ไม่ออก
มันก็จะหลุดออกสีก็จะออกไปได้อ่าฉะนั้นเนี่ย
อ่า
ถึงเป็นที่มาว่าปัจจัยใดที่ส่งผลต่อสภาพการละลายได้ของสารไง โอเคไหมครับฉะนั้นเนี่ยตัวทำละลายส่งผลไหม
ส่งผล
อ่าส่งผลตัวละลายส่งผลไหมส่งผลต่อการละลายไหมนะฉะนั้นเนี่ยทั้งตัวละลายและตัวทำละลายก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ส่งผลต่อสภาพการละลายได้ของสารอ่ะเราได้เรียนรู้อะไรบ้างวันนี้ น้ำตาลทรายจุนสีพิมเสนชนิดของตัวละลายและตัวทำละลายส่งผลต่อสภาพการละลายได้ของสาร น้ำตาลทรายเนี่ยมันก็เป็นของแข็งจุนสีก็เป็นของแข็งพิมเสนก็เป็นของแข็งนะครับไปละลายในน้ำ ก็จะมีสภาพการละลายที่แตกต่างกันไปได้มากได้น้อยกี่ช้อนกี่กรัมอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะละลายได้แตกต่างกันนะครับ ถ้าเอาไม่ใช่น้ำเปลี่ยนเป็นเอทานอลแต่ละตัวก็จะมีสภาพละลายที่เปลี่ยนไปเหมือนกันเมื่อเราเปลี่ยนตัวทำละลายเมื่อเราเปลี่ยนตัวถูกละลายอย่างเงี้ยนะครับสภาพการละลายได้ของสารก็จะเปลี่ยนไปนะครับ อ่ะนี่อย่างที่บอกครับการใช้ น้ำยาล้างเล็บ นะเมื่อเราทาสีเล็บเนี่ยเพราะอะไรนะครับ ในการล้างเล็บเนี่ยถึงต้องใช้น้ำยาล้างเล็บเราใช้น้ำเฉยไม่ได้เหรอไม่ได้นะครับเพราะว่าสภาพการละลายได้ของสารแต่ละตัวเนี่ยมันต้อง ดูว่าเราจะต้องเลือกตัวละลายกับตัวถูกละลายให้ให้เหมาะสมนะครับอ่ะฉะนั้นครับปัจจัยที่ส่งผลต่อสภาพการละลายได้ของสารก็จะมีอยู่สองตัวคือตัว ชนิดของตัวละลายกับชนิดของตัวทำละลายส่วนอีกสองตัวอีกสองตัวข้างล่างเดี๋ยวไปเรียนในชั่วโมงต่อไป อ่ะวันนี้เหมือนเดิมครับก็สรุปแล้วก็ส่งใน กลุ่มส่งในเฟซเหมือนเดิมกลุ่มเฟซเหมือนเดิม อ่ะตามนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันในชั่วโมงต่อไปนะครับโอเคอ่ะมานะบอก
โอเคพอ
นักเรียนเตรียมตัวทำความเคารพ ไปแล้วหิวข้าว
ไปไปอยู่เข้าเหมือนกัน
ครับ
สวัสดีค่ะค่ะบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าครู
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เออ